สวัสดีครับ คลิปนี้เรา จะมาพูดถึงว่า เราออกแบบ นะครับ ออกแบบด้ามขวานด้ามยาวอย่างไรนะครับ อันนี้คือเป็นสไตล์เราซึ่งไม่มีผิดมีถูกว่า เราออกแบบยังไงแล้วเราเราเหลายังไงอีกทีหนึ่งแต่ว่าคลิปนี้เราจะสอนออกแบบก่อนและเราจะสอนเหลาด้ามยาวที่เป็นเหลี่ยมอีกทีหนึ่ง เอาวันนั้นเดี๋ยวเราจะสาธิตขั้นตอนนั้น ทีนี้เรามาพูดถึงการออกแบบก่อนว่าเราเราออกแบบยังไงนะครับสำหรับเราเราเริ่มจากกระดาษ เอ สี่ นะครับ เอากระดาษ เอ สี่ มาประมาณสักสี่แผ่นแล้วก็มาต่อกัน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ขวางอันนี้ นะครับ เอามาต่อกันเลยเอากาวทา หรือว่าใครมีกระดาษที่แข็งกว่านี้ก็ใช้ได้ นะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราวาดแบบได้นะครับ เริ่มต้นก็คือว่าเราเอาหัวขวาน นะครับที่ เราจะใช้เนี่ย อันนี้เป็น หัวขวานเสือขนาดสองเศษสามส่วนสี่นะครับ นี้สอง สามส่วนสี่ปอนด์ซึ่ง ขนาดความยาวเนี่ยมันมันมันไม่ยาวเท่าไหร่แต่เราอยากทำยาวเพื่อเอาไว้โชว์ สาเหตุที่เราไว้โชว์คือเรามีไม้ที่ยาว เราเสียดายไม้ไม้เราสวย เราก็ต้องใช้ยาว หัวนี้มันมันอยู่ที่ น่าจะสัก สาม สามสิบกว่าๆนะครับจะไม่ถึงสามสิบแปดแต่เราอยากทำสามสิบแปด เรามาดูว่าเรา จะออกแบบยังไงนะครับ เริ่มต้น เราเอาหัวขวานมาทาบก่อน เริ่มต้นจากเอาหัวขวานมาวางนะครับ แล้วก็เล็งองศาว่าเราเราก้มเงย พอดีไหม ส่วนใหญ่ก็คือว่าตรงนี้กับตรงนี้ให้ขนานกัน หลังจากนั้นเราก็วาด ครับ วาดรูปตามแบบหัวขวานเลยนะครับ แล้วก็เอาดินสอเนี่ยขีดที่ตรงเป็นตาขวานตรงที่เป็น ตาขวานตรงสูงที่สุดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เราทำอย่างนี้ก่อน หลังจากนั้นก็เอาหัวขวานออก นะครับ หลังจากนั้นก็เราก็มาวัดความยาว เราอยากได้ความยาวด้าม สามสิบแปด นิ้ว เรามีไม้ สามสิบแปด นิ้ว เราก็วาด สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเรา ตีเส้นหน่อยหนึ่งนะครับ จากที่เราวาดไว้นะ ตีเส้นคร่าวๆ ข้างล่างและข้างบนนะครับ ประมาณนี้เราได้คร่าวๆนะครับ ความยาว สามสิบแปด เราตรงนี้นะครับ ความยาวด้าม หลังจากนั้นเรา มาเริ่มวาดคือสิ่งสิ่งที่เราออกแบบก็คือว่า เราจะทำตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ คือเราเราจะวาด ตรงนี้ให้ได้ก่อน นะครับ แล้วก็วาดตรงนี้ออกลงมานะครับ ลักษณะนี้ลงมา แล้วก็วาดตรงนี้นิดหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นเราจะต้องคือการออกแบบของเราคือเราจะวาดส่วนนี้ให้ได้ก่อน นะครับ เราจะเอาอย่างแบบไหนนะครับ คร่าวๆ นะครับ ตรงนี้เรามองว่ามันสวยไหม แล้วเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์นะครับ ทีนี้เวลาวาดแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะวาดเส้นล่างก่อน หรือว่าวาดเส้นบนไปขนานคู่กันก็ได้ แต่ว่าเรามาค้นพบว่าเราเราวาดเส้นใดเส้นหนึ่งก่อน นะครับ แล้วก็ให้มันสมส่วนดูความสวยงาม ตรงนี้จะเอา งอนมากงอนน้อยขึ้นอยู่กับเราขึ้นอยู่กับไม้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราค่อยๆวาดมา ดูส่วนใหญ่ด้ามเนี่ยมันจะตรงนะครับ เราเราค่อยๆวาดมา ไล่มาไล่มาไล่มานะแล้วตรงนี้ เอามาวาดก้นนิดนึง ตรงนี้ นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือส่วนที่เป็น สามสิบแปดนะครับ ตรงนี้โค้งนะครับ อาจจะค่อยๆวาดมาแล้วดู สเกลว่าได้ไหม นะครับ ตรงนี้อาจจะ มากเกินไป หมายถึงว่าอาจจะ โค้งเกินไปเราก็วาดไล่ลงมาตรงนี้ หน่อยหนึ่ง นะครับ หลังจากผมดูตรงนี้ความสวยงามตรงนี้ก่อน อ่า ความสมส่วนตรงนี้ก่อน นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาวาดตรงนี้ไล่กันไปนะครับ ไล่ให้ใกล้เคียงกันกับข้างล่าง นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับ วาดไป ตรงนี้ส่วนตรงนี้นะครับ เราโค้งแล้วก็เราเราจะโค้งแล้วขึ้นนิดหนึ่งนะครับ เป็นแบบว่าค่อนข้างจะออกแนวสไตล์ไทยๆหน่อยหนึ่ง นะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ ที่เราจะได้ ทีนี้เราก็เราพอใจไหม เราก็เริ่มมาแก้ว่าตรงนี้ไม่สวยนะ เอาโค้งใหม่ นะครับ อ่า นี่โค้งเกินไปไหม ตรงนี้เวลาเหลาจริงๆแล้ว เราจะเผื่อตรงนี้ไว้ตลอดเลย ประมาณสักสองหรือสามมิลนะครับ เผื่อไว้ให้กว้างกว่าตรงนี้ เพื่อพอเราทำเสร็จแล้วเราใส่ลิ่มแล้วเนี่ยเราขัดตรงนี้แล้วมันจะตรงนี้จะโค้ง ตรงนี้ไม่เคยบอกใคร นะครับ หลายหลายคนในกลุ่มอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเราเราทำตรงนี้อย่างไงนะครับ เราเว้นไว้ตรงนี้เราประมาณนี้เลย เวลาทำนะครับ แล้วก็เราก็จะมาแต่งตรงนี้ตอนสุดท้ายนะครับ อันนี้เคล็ดลับมากๆเลยเอามาบอกกัน ทีนี้ตรงนี้ เอาก็วาด ตรงไหนไม่สวยแล้วก็ค่อยเริ่มก็มาแก้ ส่วนใหญ่คือเฉพาะช่วงนี้เราได้ไหม ถ้าเกิดเราได้เนี่ยเราก็ เหลายังไงก็อ่ะวาดยังไงก็แล้วแต่ให้มันสมส่วนกันนะครับ ผมลุกนิดนึง ครับเดี๋ยวผมเลงนิดนึง นี่ตรงนี้ใหญ่ไปนะครับ เราก็วาด ถามว่าความกว้างเท่าไหร่ ตรงนี้ตรงนี้เรา เราไม่เคยวัดสักทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราพยายามให้มันใกล้เคียงกับหัวให้ได้กับหัว ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันกว้างเนี่ย เรา เรา เราเผื่อกว้างไว้นิดหนึ่ง เวลาเราเหลาแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะทำให้มันเล็กลงได้ง่าย แต่ถ้าเกิดเล็กไปแล้วเนี่ย มันทำให้กว้างอีกเนี่ยยากนะครับ เราค่อยๆ ครับ ตรงนี้ ให้ได้ข้างหนึ่งก่อน นะครับ แล้วก็มาเล็ง หลังจากที่เราเราวาดพอได้คร่าวๆเราเนี่ย เราเราก็มาหาว่าตรงไหน ที่อ่ามันป่องเกินไปหรือว่ามันยุบเกินไป เราก็ค่อยๆมาหา หลังจากนั้นก็ ลบให้เหลือเส้นคือเส้นเดี่ยวๆสวยๆให้มันสวยงาม ท้ายเราจะเอาแบบไหนนะครับ มันมีหลายๆอย่างคืออาจจะจบด้วยตรงแบบนี้อย่างนี้ก็แล้วแต่อะไรอย่างนี้ ทีนี้เรา เหมือนกับว่าเราเราได้แบบใหม่เราทำโค้งหน่อยหนึ่งโค้งอย่างนี้รับ เพื่อเราจะทำตรงนี้ก็คือเป็นเหลี่ยม นะครับ เหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมา อันนี้คือเราออกแบบให้มันเป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้ทำเหลี่ยมเพื่อสวยๆแล้วก็เหมือนกันคือเราลองวาดเหลี่ยม นะครับ เหลี่ยมจะมาจบกันตรงประมาณอย่างนี้ เราเริ่มเหลี่ยมตรงนี้ นะครับ อันนี้คือเหลี่ยมที่เราเราจะทำไว้ เราวาดคร่าวๆไว้เหลี่ยม ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่า อ่า เราจะเหลายังไง เราเราจะมี อ่าเราจะมีเขาเรียกว่าไอเดีย ในในสมองเราเราเราคิดว่าเราออกแบบไว้อย่างไรมากกว่า ซึ่ง อ่ารูปแบบขวานนี้คือตัวนี้ทั้งหมดนี้คือตัวบังคับเรา แต่ว่าในรายละเอียดเนี้ยเราจะทำยังไงก็ได้ แต่ให้อยู่ภายในกรอบอันนี้ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยว่าเรามีกรอบแล้วเราจะทำยังไง แต่อย่าให้หลุดกรอบแค่นั้นเองนะครับ กรอบก็คือแบบขวานที่เราออกมานะครับ ออกแบบมาให้มันสวย ทีนี้สวยไม่สวยขึ้นอยู่กับว่า เราพอใจไหม อ่า เราถูกใจไหม เราพอหรือยัง เราโค้งพอบาง บางครั้งเนี่ยเรา เราทำด้ามแรกๆเนี่ยอาจจะโค้งเยอะ เรา เราอยากได้โค้ง ทีนี้โค้งไปโค้งมาสุดท้ายแล้วคือความเหมาะสมมากกว่า ทีนี้ความเหมาะสมเนี่ยคือเหมาะสมในช่วงเวลานั้น เฉพาะวันนั้น เฉพาะช่วงนั้น ทีนี้แบบเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราก็ apply แบบเดิมนี่แหละครับ เอาแบบเดิมว่าเราอยากจะโค้ง เราอยากจะตรง หรืออยากจะทำอะไรที่มันแหวกไป โดยยึดแบบเดิมๆนี่แหละ แต่ว่าเรา เราจะทำยังไงให้แบบเดิมเนี่ยมันแตกต่างออกไปให้ได้ นั่นคือที่เราออกแบบ พยายามออกแบบเรื่อยๆ ทีนี้การออกแบบนี่คือเราเราจะต้องทำบ่อยๆหน่อยนึง คือทำ ถ้าผมทำต่อเนื่องเนี่ยมันจะมีแบบออกมาเยอะๆๆ ทีนี้หัวขวานก็หลายครั้งหัวขวานมันก็ไม่เอื้ออำนวยนะครับ บางครั้งก็แพงเกินไป บางครั้งก็ อ่า อ่า เรา เราไม่มีเงินพอที่ซื้อหัวขวานสวยๆมานะครับ เราก็เอาเท่าที่เรามี ตอนนี้เรา เรามีเสืออยู่ อันนี้พี่เพชรสรายุทธให้มา ให้มา ให้มันเป็นที่ระลึกเลย แค่นั้นเอง เราก็อยากจะลองทำดูครับ สองสามสี่ เราเคยทำครั้งหนึ่งแล้วเหมือนกัน แต่นั่นคือยุคแรกๆที่เราทำนะครับ ทีนี้แบบที่เราได้มาเนี่ย มันมีอยู่ว่าเราเอาขวานลงมาวางนะครับ เอาขวานลงมาวาง แล้วดูว่ามันสวยไหมคร่าวๆ ทีนี้เวลานั่นก็คือทำไง ให้มองด้านนี้นะครับ หมายถึงว่าให้ตัวเราเนี่ยมาอยู่ด้านนี้ แล้วมองไปยังท้ายด้าม มันสวยไหมถ้าไม่สวยเราตรงนี้มัน มันโค้งเกินไปเราก็แก้นะครับ ตรงนู้นนี่มัน มันต่ำเกินไปเราแก้ให้สูงขึ้น หรือว่าด้ามเนี่ยท้ายเนี่ยมันจะต้องใหญ่นะ ค่อยๆเรียวลงเล็กลงเล็กลงเล็กลงนะครับ แล้วตรงนี้ส่วนนี้ผมจะประมาณช่วงนี้ผมจะทำใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง จากใหญ่ลงมานะ ค่อยๆสโลปตรงนี้ขึ้นอยู่กับการขัดซะส่วนใหญ่นะครับ ตรงนี้เราจะทำใหญ่ขึ้นมาเพื่อตรงนี้รองรับ เพื่อตรงนี้ก็คือว่าเราจับตรงนี้แล้วใหญ่ขึ้นมานิด แต่ตรงนี้พอใหญ่แล้วเนี่ยก็ทำให้แบนหน่อยหนึ่ง นะครับ แล้วท้ายเนี่ยเราก็แล้วแต่เรา เราชอบแบบไหนนะครับ หรือว่าผมอาจจะมีแบบความจริงผมมีแบบแต่ยัง อันนี้สอนทำด้ามที่มันเป็นด้ามเก่าอยู่ ผมมีแบบตรงนี้ใหม่อยู่แล้ว เดี๋ยว รอให้ผมทำใหม่แล้วผมจะเอามาบอกอีก นะครับ ตรงนี้คร่าวๆเดี๋ยวผมจะแก้อีกทีหนึ่งให้มันสวยนะครับ ตรงนี้ผมคร่าวๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงรายละเอียดแล้วผมจะแก้ตรงนี้ เดี๋ยวกลับมาดูสวยๆอีกทีว่าผมแก้ยังไง โอเคนะครับ มีตรงไหนอยากอยากติชมหรือว่าสอบถามมาสอบถามเรามาได้เลย เราเรายินดีบอกทั้งหมดเท่าที่เราได้เหมือนเดิม เท่าที่เรามีประสบการณ์เท่าที่เราได้นะครับ ทีนี้อ่าพูดอีกนิดนึงคือเรื่องการเล็งมุมนะครับ เราหัวขวานมาวางแล้วเราเล็ง เล็งเราอยู่ท้ายด้ามเราเล็งว่าเฮ้ยมันเข้าไหมมันได้สัดได้ส่วนไหม บางทีอาจจะเฮ้ยตรงนี้มันโค้งเกินไป ส่วนใหญ่แล้วตรงนี้มันจะค่อนข้างจะตรงหน่อยนึงนะครับ เราจะมาโค้งตรงนี้ แต่ ขึ้นอยู่กับว่าบางคนอาจจะตรงมาแล้วตรงมาตรงนี้โค้งหน่อยแล้วก็ตรงเลยนะ แล้วก็มาโค้งตรงนี้สุดท้ายเลย ทีนี้ถามว่าไม้เราพอไหมด้วยนะครับ ไม้ส่วนใหญ่ที่เราใช้คือประมาณสัก เก้าถึงสิบนะครับ หน้ากว้าง เก้าถึงสิบ เซนติเมตร แล้วก็เราใช้ไม้ สี่ เซนติเมตร หนานิดนึง สี่ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นไม้หน้า ห้า มานะครับ มันจะเป็น สี่คูณสอง มา เรียก สี่คูณสอง คือไม้วงกบทั้งหลาย ส่วนใหญ่ก็จะต้องเอามาเหลาเยอะหน่อยนึงนึงนะครับ แต่ว่าอันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ คือให้ได้ไม้หนาหน่อยนึง เราจะได้ทำเชฟได้เยอะขึ้น การเล็งก็คือว่าเราเล็งท้าย แล้วพอนั้นเสร็จแล้วก็ เอามาเล็งที่หัว เรามายืนอยู่ที่หัว แล้วเราก็เล็ง โค้งพอไหม สัดส่วนได้ไหม ถ้าได้แล้วเราก็ทำไง ก็เหลือ เรามองว่าเส้นที่มันหลายเส้นเนี่ยให้เหลือเส้นเดียวให้สวยๆ แล้วก็เล็งอีกที ตรงนั้นถือว่าจบการออกแบบ นะครับ หลังจากนั้นก็ รอทำได้ หลังจากที่เราออกแบบแล้วนะครับ เราแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเล็งจากทางหัวจากทางท้ายนะครับ แล้วดูว่ามันสมส่วน นะครับ อันนี้คือแบบที่เราทำอยู่ตอนนี้เป็นแบบล่าสุดนะครับ ว่า เราทำตอนนี้เรากำลังทำเหลี่ยมมากๆนะครับ ทั้งด้ามเล็กด้ามใหญ่เนี่ยเราทำเป็นเหลี่ยมตลอด แล้วก็ เป็นอะไรที่แหวกๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าแหวกอยู่ในกรอบ ของที่เราทำนะครับแล้วก็ ออกแบบมาแล้วถ้ามันสวยแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้เราจะเหลาอย่างไร ซึ่งเราจะสอน เหลาแบบด้ามยาวเนี่ยแบบเหลี่ยมอีกทีนึงนะครับ เราจะสอนทั้งหมดเลย เราจะมีเทคนิคและวิธีที่เราไม่ปิดบังนะครับ ติดตามเราได้ครับ ติดตามเราได้ ขอบคุณมากครับ